กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานเชิดชูองค์กรและก็บุคคลที่ใช้ภาษาไทยดีเด่น 2 ปีเลยปี 64-65
อ๋อเพราะว่าสถานการณ์โควิดปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเราชื่นอกชื่นใจสำหรับรางวัลเพชรในเพลงนะคะประจำปี
สถานการณ์ใช่ อืม
2564 รางวัลผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายได้แก่พี่เบิร์ดธงชัย
โอ
นะคะซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังโดยพี่เบิร์ดได้เดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเองพี่อาม
้ สุดยอดจริงๆเลยนะครับงานนี้เนี่ยผู้ที่มามอบก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นประธานนะครับนี่แหละมามอบเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลหลายคนเลยรวมถึงพี่เบิร์ดด้วยนอกจากนี้ยังมีครูสลาคุณวุฒิครับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะครับก็ขึ้นมารับรางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งในเพลงแรงก้อนสุดท้ายอันนี้ในปี 64 65 ก็ได้ครับก็คือรางวัลรองชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งเพลงไร่อ้อยวิทยาครับ
ครับ เราไปเจอครูสลานะคะถามความรู้สึกครูสลาเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับครู
เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจแล้วก็ใช้ด้วยความเคารพในนามคนไทยคนหนึ่งนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกับเสียงเพลงเราเนี่ยครูว่าไม่ใช่แค่ลูกทุ่ง
ค่ะ
ทุกประเภทเพลงเราสามารถใช้ภาษาไทยแบบซื่อๆตรงไปตรงมาได้
ส่วนอีกสองศิลปินนะคะเป็นผลผลิตส่วนหนึ่งของครูสลาก็คือน้องหมิวกับน้องนันอยากให้พูดถึง
โอ้ดีใจด้วยครับทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของไมค์ทองคำ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของยุ้งข้าวที่น่าภูมิใจมากเพราะฉะนั้นก็ดีใจกับน้องอนันต์
ค่ะ
และก็น้องหมิวนะครับ
ค่ะ
กับรางวัลครั้งนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ
ขอแสดงความยินดีกับครูสลาด้วยนะคะและสำคัญคือครูสลาก่อนที่จะลาออกมาเป็น
เป็นนักแต่งเพลง
นักประพันธ์เพลง
ครับ
จริงๆแล้วควบคู่กันไปกับตอนที่เป็นข้าราชการครูและครูเป็นคุณครูสอนภาษาไทย
อ๋อ เป็นครูภาษาไทยมาก่อน
ใช่ค่ะ
สุดยอดดีใจด้วยนะครับครู
และในขณะเดียวกันค่ะศิลปินไมค์ทองคำไม่น้อยหน้าน้องอนันต์อาศัยไพรพนาหรือนันไมค์ทองคำ
ครับ
ได้รางวัลชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายนะคะเพลงคำตอบของชีวิตปี 65 ฝ่ายหญิงคือ
น้องหมิวเขมจิราไมค์ทองคำของเราครับก็จะรับรางวัลรองชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงครับในเพลงหัวใจเอิงเอยนะฮะเราไปเจอทั้งคู่ครับเปิดใจนิดนึงว่าดีใจขนาดไหนครับ
เชิญค่ะ
หัวใจเอิงเอยค่ะ
เออนี่ก็เป็นเพลงใหม่ใช่ไหม
เพลงใหม่เลย แล้วก็ดีใจมากๆที่เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของเราแล้วก็ได้รับรางวัลเลย
เออ ค่ะ
มันมีคำที่เหมือนแบบ เป็นไทยเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวทาง
อืม
ก็เลยแบบว่ามีคำภาษาไทยที่สละสลวยด้วย
ขอบคุณนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับเป็นเกียรติและดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม
ค่ะสำหรับหมิวนะคะก็ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับหมิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทาง Workpoint ด้วย แล้วก็ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ ที่ส่งเพลงของหมิวเข้าประกวดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆเกณฑ์ในการคัดเลือกเรื่องราวการส่งนี่คือจริงๆทุก ค่ายเพลงหรือว่าอะไรต่างๆนะก็จะส่งศิลปินในสังกัดตัวเองไป
ครับ
เราก็ส่งทุกคน
ใช
ปรากฏว่าเนี่ยแหละค่ะได้รับเลือกมาก็แสดงความยินดีกับน้องหมิวแล้วก็น้องนันด้วยนะคะ
่